ครับสวัสดีครับพบกับรายการ EME Channel นะฮะ โอเควันนี้เราก็จะมาสอนเกรียนเซิร์ฟนะฮะ วิธีเกรียนง่ายๆฮะ แต่ไม่เหมือนเหมือนแอปคนตีทั่วไปนะฮะ โอเคมาเลยนะ นี่ฮะมันเป็นแอปอันนี้นะฮะนี่ฮะ เป็นของสี่สามเก้านะฮะนี่ฮะ โอเคมันก็จะเสกของอะไรก็ได้นะฮะ นี่นะ เสกหมู นี่ เสกหมู
โคตรบั๊ก
นี่ฮะเสกหมูฮะ
ตอนนี้แม่งบั๊กสุดๆ
ถามว่า ถ้าเราปรับอมตะก็ปรับได้
บั๊กสุดๆอยู่ไม่อยู่
นี่ อันนะฮะ นี่นี่นี่ เวลาเล่นเซิร์ฟคนอื่นนะเราจะเสกของอะไรไม่ได้เลย แต่มันไม่เหมือนแอปทั่วไปจริงๆนะฮะ แบบว่ามันแบบ
บั๊กสุดๆนะเนี่ยบั๊กสุดๆอยู่ไม่อยู่
แบบว่าเราจะเราปรับตอนเช้านะฮะแต่เราปรับไอ้อันนี้ไม่ได้นะฮะ นะฮะที่ผมกดเนี่ย เช้ามืดเช้ามืดนะฮะแต่แต่เราปรับสองอันนี้นะฮะนี่ฮะ รีดดาบกับ pickaxe นะฮะ pickaxe นี่อมตะนะฮะดาบนี้มีชีวิตนะ เกมในเซิร์ฟเวอร์ก็ได้นะฮะเกมในเซิร์ฟเวอร์ก็จะอมตะนะฮะ แต่เวลาดูแล้วห้ามบินนะฮะเดี๋ยวจะโดนเตะออกจากเซิร์ฟนะฮะ ถามว่าไม่ได้เล่น X Mod นะฮะมันเป็นตัวไขโครงนี้นะโหลดได้จากพิกไอสี่สามเก้าเก้านะฮะ นี่ฮะกดเข้าไปนะฮะมันจะมองอะไรไม่เห็นนะ ห้ามบินหนึ่งคันนะฮะ แต่ดูเหมือนจะแบบว่าจะมีคนตีเราได้นะฮะ จะมีคนตีได้สมมติว่าเราปรับอมตะเล่นเซิร์ฟคนอื่นเนี่ย เราก็จะมันก็จะตีเราได้นะฮะ แต่เราจะตีมันแบบไกลๆได้นะฮะเหมือนเราโปไงฮะ นะฮะ เข้าใจนะฮะ แต่ถ้าเซิร์ฟตัวเองเราก็จะปรับมืดเช้าอะไรพวกนี้ได้หมดเลย อืมอ่ะฮะ อันนี้ก็เป็นส่วนของวิ่งเร็ว นี่วิ่งเร็วนี่ฮะวิ่งเร็ว เซิร์ฟตัวเองจะเสกของได้ นี่เสกแป้นมา เสกได้หมดเลย นะฮะ มันเสกไม่ค่อยได้เยอะกว่าคนอื่นนะฮะ ใช่ฮะ มันเสกไม่ได้เยอะกว่าคนอื่นลืมไป
อาบน้ำแล้วมากินข้าวนะ เดี๋ยวย่าจะไปทอดไข่ละ
พิกแมนนะฮะโอเคฮะ ถ้าเกียนเซิร์ฟเพื่อนก็เกียนได้นะเกียนได้หมดเลย อมตะอะไรพวกเนี้ย เข้าแอปเกียนนะฮะ แต่ผมไม่ชอบเกรียนแต่เอ้ยไม่ใช่ ผมไม่ชอบโกงนะฮะแต่ผมชอบเกรียนเซิร์ฟนะฮะ โอเคฮะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฮะสวัสดีครับบ๊ายบาย คลิปหน้าค่อยเจอกันนะฮะจะมีแอปเกรียนใหม่ๆนะฮะ นะฮะบ๊ายบายเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะฮะยังลืมบอก ลืมบอกว่ามันคือแอปอะไรนะ ออกไปเลย นี่คือทางเก้า มันจะคือแอป แอปกดตีนไม่ใช่ฮะ นี่ฮะมันจะเป็นแอปอันนี้นะฮะนี่ฮะ นี่ฮะแอปนี้ฮะที่ผมเธอเนี่ย นี่ นี่ฮะคือแอปอันนี้มันเท่มากเลยเนี่ยที่ผมใช้อยู่เนี่ยเออนะฮะ นี่คือแอปเกียน นี่ถ้าใช้ถ้ากดใช้นะฮะกดเข้าไปที่มัน แล้วมันก็กดเข้าเกมนะฮะมันใช่ไหมเนี่ย มันจะกดเข้าเกมให้อยู่แล้วนะฮะ ให้คุณออก มั้ง นี่มันจะเป็นหน้าจออย่างนี้อันนี้เป็นเลือกแมปอันนี้คือเลือกแมป เสื้อ แล้วก็เลือกอะไรนี่นี่คืออะไร อ๋อไม่รู้นะฮะสงสัยจะเป็นที่เลื่อนนะ ถ้าคุณกดเข้าที่เกมนะฮะนี่ กดเข้าไปนะฮะ นี่ฮะมันก็จะขึ้นเนี่ยแล้วฮะ นี่ไง นะฮะ โอเคนะฮะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ